ไม่น็อกอีกแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Who Am I Gamer ฉันคือใคร ใช่ที่รักของเธอหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ game Call of Duty เหมือนเช่นเคยนะ โอเค เราไปดูกันใน game กันเลยดีกว่า อันนี้คือโหมดที่ผมจะเล่นนะ เอาคาทัดนะครับ มันบู๊อ่ะ ผมเกิดมาเพื่อการบู๊อ่ะทุกคน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไปดูกัน
Get ready.
ซอมบี้ ไป โอ้ผมไม่ใช่คนโดด <laughs> เบอร์ 1เขาโดดนะ ผมเบอร์ 4 โอเค เขาจะพาลงที่ไหนกัน เขาจะลงตรงไหน ตรงนี้เหรอ มีสไน โอเค เดี๋ยวผมไปเอาปืนข้างล่างก่อนดีก่อน โอเค มีคนนะครับ
First blood.
เปลี่ยนปืนก่อนนะ น่าจะอยู่ข้างบนนะครับคุณ
Be advised, further collapse
ตายไปแล้วเหรอ
Skill chip ready for upgrade.
เสียงอยู่ข้างบนครับ อ๋อ เสียงเพื่อนเรา นี่ไง นี่ไง เอ้าไหนอะ บนหลังคาเหรอ ทุกคนเขาอยู่บนหลังคา ใช่เลย โอ้เพื่อนเจอผมไม่เจอใครเลย ขึ้นไปไม่ได้ มาตึกนี้กันดีกว่า
Net call.
Okay.
Supply drop incoming.
ตามครับ ไปไหนแล้ว นู่นเหรอ ออกขวา
Circle collapse imminent.
โอเค
Get to safety.
โซนิก เฮ้ย ซอมบี้มา แป๊บหนึ่งนะ ปั๊มยา หวังว่าคนจะไม่โดดมาด้านหลังนะ
Using adrenaline shot now.
บู๊กันไกลผมมากเลย มีใครโอ้เพื่อน โอเคครับไป
Reloading. Cover me.
โอเคเพื่อน
Engaging the enemies. Enemy down.
แถวนี้ไม่มี อยู่ไหนเพื่อน
Be advised, further collapse expected. Relocate to safe zone.
เพื่อนมาครับ แถวนี้ไม่น่ามี ตามเสียงปืนไปต่อครับ ไม่แตก
Supply drop inbound.
เขาหายไปไหนแล้ว
Down to the last 5 teams.
คนนั้นหายอ่ะทุกคน
Reloading.
โอ้ยผมแพ้ลูกซองตลอดเลยว่ะ ก็ไม่คิดว่าเขามีลูกซองนะ แล้วเราก็วิ่งตามซะ <laughs> โอเค เสี่ยงไปหรือเปล่า โอ้โห บากอีก ดีจัดจัด
Further collapse expected.
โอ้ไม่น็อกเลย
Travel.
ไม่น็อกอีกแล้ว ไม่น็อกอีกแล้ว ลูกกระสุนเหลือ10 นัดทุกคน ไม่ได้
Only two teams left.
โอเค
Getting close to victory.
The airdrop is coming.
Net call. Supply drop incoming.
ปั๊มยากันเนี่ย2 คนครับ
Yeah. I've been hit.
โอ้ย มียา
Sitrep. Circle collapse imminent. Get to safety.
โอ้ย
Surprise, motherfucker.
ยาหมด
Reloading.
โอเคครับ ขอลูกกระสุนหน่อย โอเคนะคะ ยาเหลืออีกทีมหนึ่งนะทุกคน ไม่มี ยา เหลืออีกหนึ่งมา
Major instability detected. Evac to safe zone.
เอากล่องดีกว่า แตก
Find the hacker nearby.
The airdrop is coming.
System hacked.
อีกคนอยู่ตรงนี้นะ เออ
System online.
เมื่อกี้ผมเห็นเขาอยู่ตรงนี้ครับ ตามมาตามมาเพื่อน
The airdrop is coming.
System online.
เอ้าไปไหนแล้ว อยู่ในน้ำเหรอ โอเค ชนะไป1 game